โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราจะมาหาปืน MP40 นะครับ ไม่รู้ว่าจะอ่านที่ MP40 หรือ MP40 ดี MP40 แล้วติดปากแล้วติดปากแล้ว คือ MP40 นี่มันจะไม่มาเล่นกัน ง่ายๆนะ นี่ไงมาถึงก็เจอเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชม นายไปติดตามพวกเราซะ ใช่แล้ว แรงเกิน มันไม่สามารถแต่ผมก็ต้องติดตัวมามันกินลูกกระสุนมาก มันชื่อว่า MP ใช่ป่ะ MP40 นะครับ มันใช้ลูกกระสุน SMG นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มันก็ ลั่นเร็วแล้วก็ เก็บเสียงด้วยเหมือนเก็บเสียงแบบนิดๆไม่เหมือนนั้นนะ มันจะเงียบๆอ่ะว่าไงมันจะเงียบๆนะครับ ก็ผมจะมาเล่นคู่กับ M410 เอ้ย M14 ใช่ป่าวะลูกกูอ่านผิด M14 M4 M4A1 โอ้แม่งเมื่อยปาก รู้สึกเมื่อยปาก เอ้ยมีใคร เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ผมรู้แล้ว เล่นสองบอกแม่ง <laughs> เล่นสองบอก ไม่รู้ว่าแม่งอะทิ้งไปเถอะ เล่นสองบอกทำไมอะจะเล่นสองบอกอะ รถกระบะจอดตรงนี้แล้ววะ มันจะขับทำไม ที่ตรงนี้มันต้องยิงไกลๆแล้วแหละ เดินเข้ามาแล้ว แล้วก็ชาร์จแม่งเลยนี่อย่างนี้แหละท่านผู้ชมนี่คือทิ้งเล็กๆน้อยๆนะ จะบังอาจมาสู้กับแอนดูของฉัน น้ำหนัก ก็เวลาถือมันก็น่าจะเบาอยู่นะ ไม่เบามันก็เหมือน M เจ็บอีกแล้วไอ้ที่แม่งก็ยิงกูจังเลย ตาม ปืนนี้มันไม่มีลำกล้องนะท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อน โอ ทำไมไม่มีลูกกระสุนเลยวะ แล้วที่ผมปรับก็คือเป็นควบคุมเองนะมันจะไม่ล็อกเป้าให้นะครับผมจะเล็งเอง ก็คือ ปัญหาของเราก็คือ ไอ้เชี่ยไม่มีลูกกระสุน What the fuck What the hell ลูกกระสุนจ๋า ขอลูกกระสุนหน่อย ไม่เล่น MCN 1อ่ะ MC 1 14โอ้กูพูดมั่วหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะลนๆ อ๋อปืนใหม่มาเราก็ต้องโชว์โหดให้ท่านผู้ชมสักหน่อย ซองไม่เล่นนะตอนนี้ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ ยังไม่พร้อมเล่นนะ กูยังไม่พร้อมเล่นตอนนี้ ลูกกระสุนนะลูกกระสุน ลูกกระสุนนะไอ้เหี้ยพอกูอยากได้ลูกกระสุนดำมันก็ไม่ค่อยมีมาให้กูสักที แม่งแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยขออภัยในคำสุภาพนะครับโอ้เราเล่นเราเล่น ขออภัยกับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ ผมจะพูดไม่สุภาพยิ่งกว่านี้ <laughs> เราเล่นเราเล่น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นั่งแดกเห็ด แดกเห็ดไป แดกเห็ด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 เอาเห็ดอีกเห็ดเห็ดจะโตเร็วๆ <laughs> ปากแล้วกูเนี่ยไอ้เหี้ย เกาะ ไม่มีลูกกระสุนเลยหรอหรือจะไปขึ้นลงสีดีท่านผู้ชม ลงสีก็พอได้อยู่นะ มีคนเก็บไปแล้วด้วยลูกกระสุนไปลงสีลงสี go to ลงสี อยากกินเห็ดอันนี้วะแต่ผมไม่กินไม่ได้ละ ไม่ได้กินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมมันน่าจะแบบไม่ตัน200อย่างเงี้ย แล้วกูจะตีทำเหี้ยอะไรนะ โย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  โย go to ลงสีไปหาตีนกันเลย ไม่รู้จะเจอกี่ตีนเนี่ย มันปืนมันเล็กนะดูดิกระเป๋าบางมิดเลย เสียงเดียวไม่มี scope นะไอ้เหี้ย หา scope มาใส่กูมั่งก็ได้ ทำไมมันเงียบจังเลย เงียบเงียบอีหลี ช่างเงียบจังเลย จะไม่รู้พูดภาษา อ่ะเดี๋ยวผมเอา SKS ไปอ่อยกันแล้วกัน ตามชอบใช้ผมชอบใช้ SKS อยู่ เอาเหี้ยระเบิด ยา ยาเยอะเกินไปบ่ ยาทิ้ง กูจะตีทำไมวะลูก What the fuck ไม่จะเก็บอะไร เนี่ยหลายปืนเลยเนี่ยมัน drop เยอะมากเลยท่านผู้ชมมันจะมาแทน M U UMP แล้วมั้งผมก็ชอบนะ UMP แต่ก็เริ่มชอบปืนนี้แล้ว <laughs> 3 3เลยนี่โอ้นี่สโคป 4แม่งใส่ไม่ได้เลยนี่ VS เลยนี่ ใส่ได้ไหมเนี่ย แล้วกูจะพูดภาษา อะไรนี่ นี่หมวก3เลยนี่ อ๋อก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม อัปเดตต่อไป <laughs> เราเล่นผมไม่ได้เป็นคนอัปเดตหรอกผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วยกันกดกระทืบไลค์ ให้ถึง20ไลค์ด้วยนะ ขอให้ถึง10ไลค์ก็พอ เฮ้ยทำไมมันแป๊บเดียวเองวะ แล้วมันเจ็บแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง เฮ้ย what the fuck มันแป๊บเดียวเองอะท่านผู้ชม จริงกันเนี่ยมันแป๊บเดียวเองนะ แป๊บเดียวจริงๆนะเอาเลย ยาเยอะเกินหรือว่าไง ผมหาลูกกระสุนอะไรเงี้ยเต็มพอ สบายเลยเป่าสามไปด้วย ไม่อยากให้ใครมาเก็บอ่ะ เกี่ยวอะไรกับกู ไปก็พอแม่งไม่ได้หรอก โอ้เงียบจุงเบยเงียบจุงเบยเงียบจุงเบย เงียบจุงเบยเงียบจุงเบยเงียบจุงเบย เงียบจุงเบยเงียบจุงเบย ไม่ใช่เงียบจุงเบยไม่ใช่เงียบจุงเบย มันเงียบจุงเบยมันเงียบจุงเบย มันใช่เงียบจุงเบยไม่ใช่เงียบจุงเบย โอ้โห silencer ว่ะ ทิ้งแม่งเลยใส่แม่ง เจอแหละ เจอจนกูเบื่อแล้วไอ้เหี้ย ขนาดระเบิดยังเก็บไม่ได้ ยาก็แบบว่าง่ายแม่งเกลื่อนเมืองเลยเนี่ยตอนเนี้ย ยาตรงนี้มีการหนึ่ง กี่อันวะเนี่ยดูดิ 1 2ไอ้3ละ 4 5 6 6อันนะในเมืองนี้6อัน 6อัน 6อันเยอะมากเยอะจนเก็บไปหมดแล้ว Go to ส้นตีน ไปเลย Let's go Go to ส้นตีนไปหาส้นตีนกันเลย ส้นตีนอยู่ไหน ส้นตีนอยู่ไหน เกาะวิว3 Go to ส้นตีน หาส้นตีนเลย ทางดีๆไม่ชอบโว้ย แม่งน่าตีนะตี ตอนนี้เหลือ11คนแล้วท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเริ่มละ เราโดนไปไหนแล้ววะ โถมึงไปไหนเนี่ยเออมีคนยิงผมมีคนยิงผม ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ อ๋อนี่แน่ เฮ้ยขอโทษนะแม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย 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 โอ้แม่สาวน้อยอ๋อ อ๋อเชี่ยอะไรเนี่ย ช่างดูซะเหลือเกินอ๋อ อ๋อ หาคนต่อ เหมือนผมเห็นแล้วนะใช่หรือเปล่านั่นไง ท่านยิงใครหรือ สวยไม่สวย
สวยไม่สวยแตก ฮาแกนย่า
ตายสอง
สวยไม่สวย
สวยไม่สวยโอ้
ย่า
my god
ลูกอีแหม่ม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 แม่ยิงยังไม่โดนสักตะโกนแตกพอโดนกำแพงแมงบอกแตก
ตายสามสวยไม่สวย
ทำไมแขนมันไม่ลงกันนี่ไอเด็กเหี้ยตบปาก300 ทีกูยิงแตกต้องพูดยังไงนี่สวยไม่สวยสวยไม่สวยสวยไม่สวยลูกอีแหม่ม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 ยิงยังไม่โดนสักตะโกนแตก
ตายสี่ สวยไม่สวย คนนึงครับ มีลั่นไฟ มีลั่นไฟเอง
พอโดนกำแพงแมงบอกแตก motherfucking man yeah
พักกันใช่ไหมเนี่ย
สวยไม่สวยแตก
เดี๋ยวช้า โอ้แม่สาวน้อย
ฮาแกน
โอ้แม่สาวน้อย
ย่า สวยไม่สวยย่า
มา
ลูกอีแหม่ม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 ยิงยังไม่โดนสตะโกนแตกพอโดนกำแพงแมงบอกแตก
ตายสี่ โอ้ยเหี้ย เหี้ยรถติด เจ็ดแพ้ ติดตรงนี้ ไปกันเหี้ยศพไม่เยอะจริงๆท่านผู้ชม ก็เก็บอยู่ได้ศพเดียวแหละ ตรงนี้มันใกล้เกิน โอ้โหเหี้ยลูกอย่างเยอะ เอาแล้วมึงไม่ใช้ปืนแล้วลูกมันทำไมเนี่ยลูก ไอ้เหี้ย what the hell เอาแล้วกูทิ้งมันทำไมวะ ต้องใช้กูต้องใช้ อันนี้ท่านผู้ชมก็ตอนนี้เหลือประมาณ4คนศัตรูเราเหลือ3คน ก็มันก็วงเบลเลอเทอร์ แม่งก็เหลือคน3คนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งกันเหลือคน เอ้ยแวบๆอะไรนะอะไรนะอะไรนะ What the hell รู้ ถ้า ไปหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือสองคนสองสามคนแล้ว What the fuck พูดไปเฮียอะไรกูเร่ ไอ้ดับต้องเป็นของฉันนะเพื่อน ไอ้ดับนายอ่ะไม่มีหรอกไอ้สัส แล้วกูจะตีแล้วถ้าทำเหี้ยเหลืออยู่สองคน ยาย อะไรวะนะโอ้เกาะ ทิ้งสัก อันนึงก็แล้วกันไม่เสียหาย ทิ้งอันนึงก็ไม่เป็นไรกูจะใช้ SKS แล้วนะไอ้เหี้ย กูจะวิ่งเข้าวง ตอนนี้ก็ศัตรูก็เหลือ สองคนแล้วท่านผู้ชม แต่มันลงมานะเพื่อน แล้วก็อยู่ไกลนะเพื่อน โอทู ที่ว่าง <laughs> ตื้อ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  เดี๋ยวผม เหลือแบบเหลือสองตัวนี้เดี๋ยวผมใช้ปืนนี้ดีกว่า ผมอยู่ใกล้ๆนะ อยู่ พวกอยู่ในนี่ อย่าบอกใน มาเดินมาเดินมาเดินมา แม่สาวน้อย คนเดียวหมดครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเกาะ2เกาะ3หรือเกาะที่อะไรก็ได้ ปืนนี้รัวแม่งหมด ที่แม่งเหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียวหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืม แม่งอยู่ไหนวะนี่ไงผมเห็นแล้ว แล้วผมจะวิ่งไปชาร์จมัน ไม่ได้แล้วละสิ วิ่งมาวิ่งมา โอ้ยเฮียลูกซอง โอ้โห ไม่เลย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  ลูกซองมา เรื่องนี้ก็ทำดีแล้ว ไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็จัดไป12 คลิว <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะผมเอารหัสไก่มาแบก <laughs> ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง10ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมตั้งใจทำคลิปนี้มากเลยนะไปแล้ว